สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อย่นท่ออากาศแท้ง Yamaha ฟีโน่ หรือ Mio ตัวใหม่นะครับผมท่ออากาศตัวนี้ชอบแตกนะครับเพราะว่า มันจะเป็น ข้อต่อยางอ่อนๆคล้ายๆท่อน้ำทิ้งนะครับของเครื่องซักผ้านะครับผมใช้ไปนานๆมันก็จะแตกแบบนี้นะครับ เวลาหน้าฝนฝุ่นหรือน้ำจะเข้าไปด้านนี้แล้วก็เข้ามาในชุดข้างนะครับทำให้ชุดข้างเกิดสนิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาซื้อท่อย่น มาใส่ตัวนี้ เป็นของ Yamaha ของแท้นะครับผม ตัวหนึ่งก็100 กว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ครับผม ด้านบนก็จะมี ท่ออากาศโค้งมาตรงบริเวณนี้นะครับผมเพื่อจะ ไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับผม จะโค้งลงมา ด้านล่างนะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวครอบนะครับ ลูกยางครอบ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ปอกรัด ของมันนะครับ ครับเราเอาปอกรัดเดิมนะครับผมเพราะว่า ซื้อมามันจะไม่มีปอกรัดแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปอกรัดลักษณะเดียวกันกับตัวบนนะครับผม ถอดออกมาแบบนี้ง่ายๆครับ ครับเวลาใส่แล้วก็ ใส่ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม ตัวล็อก แล้วก็ สวม เจ้าตัวนี้ใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันตัวล็อกให้แน่นนะครับผม แล้วก็ใส่เจ้า ลูกยางครอบตัวนี้นะครับ แล้วก็มาสวมใส่ตรงนี้ครับคราวนี้ ง่ายๆครับผมเปลี่ยนเองที่บ้านก็ได้นะครับ เครื่องมือเราก็เป็นหกเหลี่ยมเบอร์6แล้วก็เป็นไขควงแฉกนะครับผม คราวนี้เราก็มาใส่ตัวด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สวมลง แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับวิธีเปลี่ยนท่อย่นท่ออากาศแคร้งสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ